คุณเคยรู้สึกไหมว่าบางครั้งการเผชิญหน้าตรงๆอาจไม่ใช่ทางเลือกที่ฉลาดที่สุด คุณเคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ แล้วต้องตัดสินใจว่าจะสู้ต่อหรือถอยก่อนดี วันนี้กลยุทธ์ถีเต๋าจะพาคุณไปเปิดเผย ศิลปะแห่งการถอยเพื่อรอจังหวะสวนกลับตามหลักของซุนวู ดูให้จบ เพราะแนวคิดนี้อาจเปลี่ยนมุมมองของคุณไปตลอดกาล ก่อนเริ่มกดติดตามกลยุทธ์วิถีเต๋าไว้เลย เพราะเราจะมาเผยศาสตร์แห่งชัยชนะจากปรัชญาตะวันออกที่คุณนำไปใช้ได้จริง เมื่อถอยไม่ได้แปลว่าแพ้ ย้อนกลับไปกว่า สองพันห้าร้อย ปีก่อน ซุนวูกล่าวไว้ว่า เมื่อศัตรูแข็งแกร่งกว่า จงหลีกเลี่ยงปะทะโดยตรง และรอให้เขาเผยจุดอ่อน ในสงคราม คนที่พุ่งเข้าชนเสมอ อาจเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ แต่คนที่รู้ว่าเมื่อใดควรถอย มักเป็นฝ่ายชนะ ตัวอย่างจากประวัติศาสตร์ ยุทธการเรือสำเภาเปล่า ในยุคสามก๊ก ขงเบ้งจำเป็นต้องหาลูกธนูเพื่อใช้ในศึก แต่ไม่ต้องการรบโดยตรง เขาส่งเรือเปล่าหลายลำออกไปในหมอกหนา ฝ่ายศัตรูเข้าใจผิด คิดว่าเป็นการโจมตี เลยระดมยิงธนูเข้าใส่เรือเหล่านั้นอย่างบ้าคลั่ง ผลลัพธ์ ขงเบ้งได้รับลูกธนูนับหมื่นดอก โดยไม่ต้องรบแม้แต่น้อย บทเรียนจากกลยุทธ์นี้ ไม่จำเป็นต้องเผชิญหน้าโดยตรง ใช้พลังของศัตรูให้เป็นประโยชน์ ถอยให้ถูกจังหวะแล้วสวนกลับเมื่อถึงเวลา ถอดรหัสกลยุทธ์ ศิลปะแห่งการถอย หนึ่ง รู้ว่าเมื่อใดควรถอย ถอยไม่ใช่แพ้ แต่คือการรักษาพลังงานเพื่อรอโอกาส สอง อ่านเกมให้ออก ถอยเพื่อดึงศัตรูให้ติดกับ แล้วสวนกลับเมื่อถึงเวลา สาม เปลี่ยนพลังของศัตรูมาเป็นของตัวเอง เหมือนขงเบ้งที่ใช้ธนูของศัตรูเป็นอาวุธของตัวเอง ตัวอย่างการใช้ในชีวิตจริง นักธุรกิจถอนตัวจากตลาดที่แข่งขันสูง แล้วกลับมาเปิดตัวใหม่ในจังหวะที่เหมาะสม นักกีฬาเล่นเกมรับ ปล่อยให้คู่แข่งเหนื่อยก่อน แล้วค่อยรุกกลับ นักเจรจาไม่ตอบโต้ทันที แต่ปล่อยให้อีกฝ่ายเปิดเผยไพ่ก่อน แล้วค่อยใช้ประโยชน์จากข้อมูลนั้น ในชีวิตประจำวัน ถอยออกจากสถานการณ์ที่ไม่เอื้อต่อชัยชนะ เพื่อกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม วิธีนำกลยุทธ์นี้ไปใช้ เมื่อเจอสถานการณ์กดดัน หยุดถามตัวเองว่าถอยเพื่อรอจังหวะสวนกลับได้ไหม อย่าตอบสนองด้วยอารมณ์ ใช้เวลาในการสังเกตศัตรู ใช้พลังของคู่แข่งให้เป็นประโยชน์ เหมือนขงเบ้งใช้ธนูของศัตรู การถอยอย่างมีกลยุทธ์ไม่ใช่ความอ่อนแอแต่มันคือศิลปะแห่งชัยชนะ สรุปแล้ว ศิลปะแห่งการถอย สอนอะไรเรา ถอยไม่ได้แปลว่าแพ้ ถอยเพื่อรอจังหวะที่ดีที่สุด ผู้ชนะที่แท้จริงไม่ใช่คนที่สู้ทุกครั้ง แต่เป็นคนที่รู้ว่าเมื่อใดควรถอย และเมื่อใดควรรุก การใช้พลังของศัตรูให้เป็นประโยชน์คือกุญแจสู่ชัยชนะ จงเป็นนักยุทธศาสตร์ ไม่ใช่แค่ผู้กล้า ลองคิดดูว่า ตอนนี้คุณกำลังเผชิญสถานการณ์ที่ควรถอยก่อนหรือไม่ คุณจะใช้หลักการของซุนวูอย่างไรในชีวิตจริง และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมคุณพร้อมจะสวนกลับหรือยัง ถ้าคุณชอบกลยุทธ์แบบนี้กดติดตาม กลยุทธ์วิถีเต๋าไว้เลย คอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าคุณเคยใช้กลยุทธ์นี้ในชีวิตจริงยังไง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ